สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่อง MooMoo Ranger นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ไอ ดี ห้า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปผลประกอบการในการสุ่มกาชา collabo Fairy Tail ของทีมมูมูทั้ง เก้า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หลักได้ สอง ตัวนะครับ ได้นัตสึได้จากตั๋วกาชาแล้วก็ลูซี่จากกิจกรรมแชร์ของเพจทางการ LINE Rangers ไทยนะครับ ส่วน ไอ ดี สอง ได้ สาม ตัวนะครับ มีนัตสึเอลซ่าแล้วก็เกรนะครับ ขาดลูซี่ ไม่งั้นครบทีมครับ ถือว่า ไอ ดี สอง ดวงดีมากครับ ได้คู่เก่งของ collabo รอบนี้ แต่ว่ายังขาดกบดำอยู่นะครับ ไอ ดี สอง กบดำไม่พอครับ ก็ยังปั้น max ไม่ได้สักตัวครับ ไอ ดี สาม ไม่ได้ครับ ส่วน ไอ ดี สี่ ได้ตัวนัตสึแล้วก็ตัวของลูซี่นะครับ ไอ ดี ห้า ไอ ดี นี้นะครับ ได้ตัวของเอลซ่านะครับ ได้ตัวเดียวครับ อยากได้นัตสึคู่กันเหมือนกันนะครับ แต่เปิดยังไงก็ไม่ออกครับ ส่วน ไอ ดี หก นะครับ ได้สามตัวก็มีนัตสึลูซี่แล้วก็เกรนะครับ ขาดตัวของเอลซ่าเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นก็ครบทีมแล้วมาขาดตัวเก่งด้วยนะครับ เอลซ่า ถ้าแลกได้อยากเอาเกรแล้วก็ลูซี่ไปแลกเอลซ่าเลยนะครับ ส่วน ไอ ดี เกตนะครับ ได้หนึ่งตัวนะครับ ได้ตัวของเอลซ่านะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะเป็นตัวเก่งของ collabo รอบนี้ ส่วน ไอ ดี แปด และ ไอ ดี เก้า ครับ เกลือครับ ไม่ได้สักตัวครับ สรุป collabo Fairy Tail ของทีมมูมูทั้ง เก้า ไอ ดี นะครับ ได้มา หก ไอ ดี นะครับ ได้ Ranger เข้าทีมทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ตั้งแต่สร้าง ไอ ดี มาผมว่ามีรอบนี้นะครับ ได้เยอะสุด ถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับ ผมมองว่า collabo รอบนี้เอลซ่าน่าจะโหดสุดนะครับ ส่วนตัวของนัตสึนี่ก็มีดีไม่แพ้กันนะครับ ถือว่าเป็นตัวเก่งของ Ranger ตัวชนธาตุไฟนะครับ ออกแบบมาได้เท่ ผมชอบมากครับ เวลาเห็นยืนยิ้มเนี่ยมันยิ้มแบบกวนๆแล้วก็เท่ดีครับ ส่วนเอลซ่านี่มันสายว่องไวนะครับธาตุไม้มาดู status ของเขานะครับ ในร่าง hyper เวล สองร้อยสี่สิบ max นะครับ พลังโจมตีให้มาที่หนึ่งล้านสามนะครับ ส่วนพลังชีวิตให้มาที่ห้าล้านแปดก็ถือว่าโอเคนะครับ โจมตีถือว่าให้เยอะนะครับ ส่วนความเร็วในการโจมตีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็หนึ่งร้อยเก้าครับ ถือว่าโจมตีเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ ส่วนระยะโจมตีนะครับสองร้อยสิบผมถือว่ายืนใกล้ไปนิดนะครับ ถ้ามีเกียร์เพิ่มระยะโจมตีก็ใส่ให้ก็น่าจะยืนได้นานขึ้นนะครับ ส่วน cooldown ในร่าง ไฮเปอร์ max นะครับ หกจุดห้า วินะครับ ค่าแร่ธาตุก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ถือว่าสูงไปนิด เกียร์ฟรีที่แนะนำก็ปืนโล่กระเป๋านะครับ หรือว่าจะเป็นธนูโล่แล้วก็เข็มขัดน้ำตานะครับ ธนูก็ออก skill นะครับ โล่ก็มีพลังชีวิตแล้วก็เข็มขัดน้ำตาก็ มีหลบหลีกหลบ skill นะครับ ก็จะได้ยืนนานขึ้นครับ แต่ว่าถ้าแร่ไม่พอปล่อยก็ ให้ดัดแปลงเป็นธนูโล่แล้วก็เข็มขัดอมตะนะครับ เข็มขัดอมตะก็ เป็นชิ้นที่มี ลดแร่นะครับ แต่ว่าเพียงแต่เขาไม่มีหลบ skill นะครับ เกียร์ชิ้นนั้นก็ จะทำให้ Ranger มันเปราะนะครับ เพราะว่าไม่มีหลบ skill นะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าจะได้ค่าลดแร่ครับ ค่าลดแร่ก็มีสูงนะครับ สูงสุดก็น่าจะสามสิบเจ็ดเปอร์นะครับนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ไม่มีหลบ skill ครับ เราอาจจะไปหาเกียร์ ช่องกลางที่มี พลังชีวิตแล้วก็มีหลบ skill แล้วก็ต้าน skill ใส่ใส่ให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ Ranger มันอึดขึ้นนะครับ มาดู skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งชื่อ skill นะครับ The Night เป็น skill buff ให้พรรคพวก ก็ reset cooldown skill นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดวินาที แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ skill ยี่สิบเปอร์ครับ เจ็ดวินาที skill หนึ่ง buff กว้าง สามร้อย จุดนะครับ cooldown เก้าวินะครับ ถือว่า skill นี้เป็น skill ที่ดีนะครับ ว่าเป็น skill ตัว reset skill นะครับ ตัว Ranger ธาตุปกติก็มีอยู่ก็ตัวของเบลนะครับ เป็นตัวสายว่องไวธาตุไฟเหมือนกันนะครับ สายว่องไวธาตุไฟนะครับ แต่ตัวนั้นใช้งานไม่ค่อยดีครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็นธาตุพิเศษนะครับ ก็เป็นเซลลี่นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวของอลิติกินะครับ แต่ว่าพวกตัวธาตุมืดธาตุแสงมันก็จะทำร่าง max ยากนะครับ ไม่เหมือนกับตัวธาตุปกตินะครับ ก็จะหากบดำมาทำร่างร่าง max ง่ายครับ มันก็เลยใช้งานง่ายกว่านะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ ชื่อ skill ก็ดาบหมุนบนนะครับเป็น skill damage ในร่าง Ultra นะครับก็ยกเลิกอมตะ แล้วก็มีลดต้าน skill สามสิบเปอร์นะครับ สิบวินาทีแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ส่วนในร่าง hyper นะครับก็ลดต้าน skill ห้าสิบเปอร์ระยะเวลาก็เจ็ดวิครับสร้างความเสียหายก็ สามพันหก สามพันหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า damage หนักมากนะครับยิ่งเดือนนี้มี buff เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่ ถือว่าน่าจะยิงหนักมากครับ skill สองนี้ buff กว้างสามร้อยห้าสิบจุดแล้วก็ cooldown skill นะครับเก้าวิครับ ส่วนความสามารถบังคับกลุ่มนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ มี Ranger สองตัวขึ้นไปสูงสุดได้ห้าตัวนะครับ ส่วนความสามารถในร่าง hyper นะครับ ก็การต้านทักษะของสายไหวพริบนะครับมีโอกาสที่การต้านทักษะของสายไหวพริบไม่มีผลเมื่อโจมตีความสามารถนี้ก็ผมก็มองว่ามันกลางๆนะครับใช้ร่าง hyper หรือร่าง Ultra ก็ได้ ถ้าในร่าง Ultra ก็ใช้แร่เยอะครับแต่ cooldown Ranger ก็จะน้อยลง ส่วนในร่าง hyper นะครับใช้แร่น้อยกว่าแต่ว่า cooldown Ranger เยอะกว่าครับ เดี๋ยวลองนำไปเล่น stage หลักด่านสามร้อยเก้าสิบหกดูนะครับ ไปครับ ปล่อยตัวไป นี่ครับ skill หนึ่งนะครับกระโดดขึ้นไปกลางปีกแล้วก็ buff เป็นรูปปีกนะครับเป็นรูปปีกนกนะครับสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ออกอีกรอบนะครับเมื่อเดินเข้าตำแหน่งแล้วก็ออก skill สองนะครับเปียงนี่ครับ เกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ skill โจมตีนะครับ ดู buff buff ไม่พักพวกนะครับโจมตีเปียงนี่ครับโอ้โห ยิงลึกนะครับแล้วก็บอสนี่เลือดเกือบหมดหลอดเลยนะครับ ไปครับ skill สวยงามนะครับแต่ว่า แฝงไว้ด้วยความโหดอย่างน่ากลัวนะครับ skill เขานะครับ เปี้ยงนี่ครับตายเลยครับบอสครับ ไปครับปล่อยตัวไปครับ เดี๋ยวจะลองนำมาเล่นเป็นทีมให้ดูอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวลองนำไปเล่นเป็นทีมดูครับ ปล่อยเพื่อนไปครับ แล้วก็เอลซ่านะครับ นี่ครับ บัฟให้พักพวกแล้วนะครับ ปล่อยไปอีกชุดครับ ฟึบ นี่ครับ เป็นรูปปีกนะครับ สัญลักษณ์ปีกนกนะครับ สวยงามนะครับ มีโอกาสที่ skill หนึ่งนี้จะออกยิกๆเลยนะครับ ส่วนจะออกมากหรือจะออกน้อยก็มีความเป็นไปได้นะครับ ไอดีนี้ผมก็มี อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัว reset ก็เป็นตัวของเบลนะครับ แต่ว่าเบลใช้งานไม่ค่อยดีครับ ผมทำ max ไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้ลงทีม พี พี นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเบลใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวลองลองนำไปเล่นด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ดูนะครับ ให้เห็นจะจะไปอีกรอบนึงครับ ด่านบอสโหดนะครับ ด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ บัฟแล้วนะครับ กลางปีกไป บัฟไป ดูคิงนะครับ คิงจะเสกดอกไม้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ การออก skill ของเขาก็ สวยงามครับ แต่ว่าโหดนะครับ สวยโหดนะครับ นะครับ กระโดดขึ้นไปมีดาบอยู่รอบตัวนะครับ ดาบหมุนวนนะครับ skill ของเขาแล้วก็โจมตีนะครับ เดี๋ยวพาน้องเอลซ่าไปตะลุย พี พี ให้เพื่อนๆดูครับ ไปเลยครับ มีขนนกอยู่ห้าขนนะครับ โอ้มีตัวบินครับ ไม่เอาครับ ไม่ไหวเพราะว่าตัวกันบินผมยังเป็นมูลธนูนะครับ ไม่มีครับ ตัวบินแม็กนี่สู้ไม่ได้ครับ มูลธนู อืมไอดีนี้ใช่ไหม มีตัวบินนะครับ เขาก็มีเบลเหมือนกันนะครับ ไปครับ ลองดูครับ ตัวกันบินผมเป็นมูลธนูนะครับ ผมไม่มีตัวดีๆนะครับ อย่าง เซลลี่หมากรุกก็ไม่มีนะครับ หรือว่าตัวของมูลไอฮอกกี้นะครับ สุ่มไม่ได้ครับ ดามชีนะครับ ดามชีนี่ก็ยังโหดนะครับนี่เขาก๊อปไปแล้วครับ ดามชีนะครับ เอลซ่าเป็นไงเอลซ่า ออก skill หน่อยครับ นี่ครับกลางปีกแล้วนะครับ buff ให้เพื่อนนะครับ เขาพัดมาแล้วนะครับเอา ทั้งแช่ทั้งพัดเลยครับแล้วก็ พัดมั่งครับ แช่คืนครับ ลูกไฟขีปนาวุธตามเลยครับเปี่ยงนี่เป็นไงครับ <laughs> จะแตกไหมจะแตกดีๆหรือจะแตกด้วยน้ำตานะครับ นี่ครับเป็นไงครับ รอบแรกชนะไปครับ ตัวครับ ตัวบินแม็กตัวบินนี่สู้ไม่ได้ครับ ถ้าไอโบบินยังพอไหวอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นหม้อบินนี่ไม่ไหวครับแล้วคนไทยก็ไม่ตีนะครับไอดีนี้ก็ไม่ตีครับ โอ้ธาตุน้ำเขาเยอะนะครับ ก็ลิน ชินจินะครับ ไปครับลองดูครับ ไม่มีตัวบิน เดี๋ยวขอเอา ดุริยางเข้าทีมครับ ไปครับ ชินจีนี่เมื่อก่อนโหดมากนะครับ มันยิง skill เขาก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะครับ แต่ว่าเรนเจอร์เขาออกมานานแล้วนะครับก็จะมีความเปราะนะครับตายง่ายหน่อย มีกอบลินนะครับกอบลินเขามายืนแทงแต่ว่าเจอเอลซ่าเข้าไปครับนี่ครับฉีดนะครับ ฉีดกระจายเลยครับ <laughs> ไงแล้วมีไทกาด้วยนะครับนี่ครับไทกานี่กระโดดยิกๆเลยครับ จัดไปครับสองเกมรวดครับ อืมยังมันอยู่เลยครับ เดี๋ยวขอไปดูขนลุงนะครับเพราะว่า ตาราง login กิจกรรมฮาโลวีนนะครับนี่ครับน่าจะมีครับ ขอลองอีกสักตาสองตานะครับ ไทยครับ ไปครับ ตัวทนายนี้ก็ยังโหดนะครับแล้วก็ มี โคนี่มืดนะครับพนักพนันชิปแล้วก็อลิสนะครับตัว reset เป็นตัวที่โหดนะครับทีมนี้ไปครับลองดูครับ ไหนๆก็มาลองทีมแล้วนะครับ แต่ไม่ชอบก็คือไอ้ดาวินชีนี่ครับ <laughs> นี่ครับทนายออกมาแล้วครับ สล็อตนะครับสล็อตนี่มัน stun รัวๆเลยนะครับ มีเพิ่มแม่นยำใช่ไหมครับแล้วก็ stun นะครับ เขาก็อลิสเขาก็ reset skill ยิกๆเหมือนกันนะครับนะครับ เอลซ่าเราเป็นไงนะ อมตะนะครับเพราะว่าเขาแช่เราครับ โอ้โหแร่ปล่อยตัวไม่ได้เลยครับ มีนักพนันชิปแล้วก็เซลลี่หน้าไม้นะครับที่เป็นตัว ตัดแร่แล้วก็เพิ่มแร่นะครับ นี่ครับดันได้นะครับ ก็ถือว่าโหดนะครับเอลซ่านี่เจอโคนี่นักเรียนผมนะครับ ไปไม่เป็นเลยครับ <laughs> เป็นไงครับ สายเติมนะครับซื้อแพ็กเกจไอ้ Ranger Pass นะครับ นี่ครับ ได้น้องแฮปปี้มาครับน้องแฮปปี้บอกไม่ไหวแล้วไปก่อนครับ โบกมือ bye bye เลยครับ โอเคครับไปต่อครับ มี ไอ้ชินจังนะครับ ตัดแร่เพิ่มแร่นะครับ โหดนะครับทีมนี้เพราะว่าดูดียังโอ้ยหมอดูแม็กนะครับ ก็ลองทีมครับ ยังกลางๆลีกอยู่นะครับก็มีเวลาครับไอดีนี้ก็ จบเพชรหนึ่งก็โอเคแล้วครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ แร่นะครับแร่เรา น่าจะไม่ค่อยไหวแล้วครับ ปึ๊บเกียร์ยังไม่ถึงนะครับอมตะนะครับเอาเชื่อแล้วครับ ก็ รอสุ่มเกียร์นี่ครับ เซตคิดมากนะครับ แต่ละไอดีผมก็ดองไว้อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน นี่หลายไอดีอยู่ครับ ขอมีพัดกลับดูนะครับ จะดันไหวไหม ก็ครูน้อยนักเรียนก็ยังเกรียนอยู่นะครับแล้วก็มีเอเลนนะครับ เป็นตัวป่วนของผมนะครับสองตัวนะครับ เอเลนนี่ก็ บางทีก็เนี่ยครับทะลุไปถึงป้อมเขาแล้วนะครับเอเลนนะครับแล้วก็โคนี่นักเรียนก็กันพายุครับ ถือว่า ลงตัวนะครับทีมนี้ถือว่าชอบอีกไอดีนึงครับ แถมขีปนาวุธไปนี่ครับเป็นไงครับ โอเคครับ เล่นไปกี่รอบเนี่ย สี่รอบนะครับเดี๋ยวมาดูเกียร์เขาครับ นี่ครับโอ้เกียร์ดีนะครับนี่เกียร์ห่วงยางปิดนะครับ นี่เป็นเกียร์เซตเกียร์ฟรีฮาโลวีนนะครับ โอ้ถือว่าเกียร์ดีกว่าเกียร์ผมนะครับ ทีมที่สองครับ ก๊อบลินนะครับก็เนี่ยครับเขาก็ดัดแปลงเหมือนกันครับเพราะว่าเกียร์รถแรกเขาไม่มีนะครับ ก็ใช้เข็มขัดอมตะนะครับแต่ว่ามันจะ ไอไม่มีหลบ skill ต้าน skill นะครับ Ranger ก็จะเปาะแต่ว่าได้รถแรกครับ เนี่ยครับเขาไม่มีรถแรกเขาก็ต้องดัดแปลงเกียร์ใส่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเกียร์ ก็มีเกียร์ดีๆหลายชิ้นอยู่ครับ นี่ทนายครับก็เซตชิดมากนะครับ ก็ถือว่ามีเกียร์รถแร่หลายชิ้นอยู่ครับแต่ว่าเกียร์ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับ ดูทีมนี้ครับ ทีมนี้ก็เกียร์เจ็ดดาวหลายชิ้นนะครับ นี่ครับ เออมูลหมอดูก็ มีเกียร์เจ็ดดาวนะ ก็ถือว่าเป็นตัวชิงแร่นะครับมูลหมอดูนะฮะ แล้วก็มีการก๊อปปี้นะครับ ไอดีหลักผมก็ปั้นมาครับแต่ว่าเสียดายกบมากครับปั้นมาตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆนะครับ มันโหดไม่สุดครับ ก็สรุปผลนะครับถือว่าน้องเอลซ่านี่ในสายตาผมถือว่าสอบผ่านนะครับในโคโลโบรอบนี้ถือว่าโหดมากครับ ก็น่าจะยืนระยะได้อีกผมว่าน่าจะเป็นปีครับ ก็ปั้นแม็กได้นะครับไม่ผิดหวังครับอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดี ดีนะครับก็ตัวของนัตสึนะครับ อยากได้อยู่ครับเป็นตัวชนธาตุไฟนะครับนะครับเพราะว่าเขา skill หนึ่งเขามี หลบ skill นะครับเป็น skill buff ให้พรรคพวกนะครับเพิ่มอัตราการหลบ skill แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เนี่ยครับผมชอบมากครับยืนยิ้มแบบ ยิ้มแย่ๆนะครับเป็น ถ้าพูดนักเลงก็แบบนักเลงแบบมึงเข้ามาสิประมาณนี้นะ ถือว่าชอบมากครับ อยากได้นะครับไอดีนี้ผมก็ใช้รูบี้สุ่มไปเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ครับ สำหรับ โคโลโบรอบนี้นะครับผมให้สองตัวนะครับที่ปั้นแม็กได้ก็ นัตสึแล้วก็เอลซ่านะครับส่วนตัวของเกรแล้วก็ลูซี่ก็กลางๆครับ ก็เกรกับลูซี่นะครับก็ใครได้มาก็ถ้าเป็นร่างธรรมดาก็ปั้นเอาแค่กลุ่มดำก็พอครับ แต่ถ้าแนะนำให้ปั้นแม็กก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่า พอเราใช้ไปนานๆมัน skill มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวไม่โหดครับ ถ้าใครมีกบเยอะก็ถ้าไม่ได้นัตสึกับเอลซ่าก็อาจจะดองกบไว้ รอตัวดีๆในรอบต่อๆไปนะครับยังไม่ต้องใช้กบดำปั้นก็ได้ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการ add ไอ ดี มาผมมีทั้งหมดเก้า ไอ ดี นะครับ สามารถ add มาส่งคะแนนแต้ม F หรือว่านำทีมผมไปช่วยได้นะครับ ผมมีทั้งหมดเก้า ไอ ดี ครับ หลักๆผมก็จะจัดทีมหน้า A ไว้สามตัวนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆไปหย่อนช่วยใน stage หลักหรือว่า stage พิเศษนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ๆหรือว่า ผู้เล่นเก่าๆก็สามารถ add มาส่งคะแนนแต้ม F กันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องน้องใหม่ MooMoo Rangers เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ